สวัสดีครับ มาครับ ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับ ด้วย Suzuki Lapin นะครับ Lapin Choco ไม่รวยจริงไม่กล้าซื้อนะครับ ผมพูดตรงๆเลยคันนี้ นะรถ Topmost ครับป้ายแดงเนี่ยเขาออกที่นู่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะผมลงไว้เท่าไหร่ 1.5 ล้านป่ะ แต่อันนี้1,500,000หรือ 1,050,000ไม่รู้อะล้านกว่าบาทอะนะตอนนี้คันนี้รู้สึกจะเหลือที่เท่าไหร่วะ800,000 กว่าบาท 850,000นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับไม่รวยจริงไม่กล้าซื้อถือว่าคุ้มมาก หนึ่งก็คือเปลี่ยนโช้คเทอินมาแล้วจริงหรือเปล่าไปมุดดูกัน วาเลนไทน์มันต้องดูอ้าวไม่เห็นอีกฝั่งโน้น นะครับมันต้องดูอะไรที่เป็นช็อกโกแลตไงวาเลนไทน์เขาให้ช็อกโกแลตกัน ใช่ป่าวะ โช้คเทอินจริงป่าวะกูว่าไม่ใช่มั้ง นะครับเงินต้องเหลือจริงๆพูดตรงๆซื้อรุ่นนี้ใช้เนี่ย นะครับ โคตรน่ารักเลยขับโคตรง่ายเลย ช็อกโกแลตเห็นนะ ครับผมไม่ร้องเพลงช็อกโกแลตนะเพราะผมรู้ ว่าถ้าแบบช็อกโกแลตเดี๋ยวต้องร้องเพลงพี่โตไม่เอาไม่ร้อง คันนี้สีแม่งน่ารักเว้ย สี ใกล้เคียงของจริงไหมก็ของจริงจะออก สีอ่อนกว่านี้นิดนึง นะครับเก๋ว่ะ นะสำหรับคนไหนที่จอดรถเนี่ย นะครับ ที่ทำงานเนี่ย ที่จอดรถเนี่ยแน่นนะครับหรือว่า ขับไปเรียนมหาลัยนะครับหาที่จอดรถยากแนะนำมาก นะครับคันนี้เนี่ย จะบอกว่าไงนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณนะครับ จะซื้อรถอวดคนจนเนี่ยนะครับจะอวดรวยกับคนจนก็ใช้เบนซ์ นะครับแต่ถ้าจะอวดคนรวยว่ามีตังค์จริง ใช้รุ่นนี้ครับ นะครับเพราะถ้าไม่มีตังค์จริงไม่กล้าซื้อ นะครับ แต่คันนี้ ทำเครื่องเสียงไปก็ 60,000 แล้วนะเห็นเขาบอก นะครับ ดูดิ อะไรอ๋อนี่ ถ้าติดสติกเกอร์ใสอย่างเงี้ยเพื่อกันตรงที่จับอย่างเงี้ย ผมว่าแม่งสมเหตุสมผล นะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการถูกต้องตามฟังก์ชันนะครับอันนี้มันก็เล่นง่ายเว้ย เป็นตัวจุ๊บอย่างเงี้ยนะ <laughs> เก๋ว่ะ โอ้ ได้เว้ยคันนี้แล้วดูรีโมท คันนี้แม่งผมว่าแม่งเป็นรถสะสมอะเนี่ย เห็นนะ น่ารัก เก๋ไก๋อะนะครับคุณทำร้านเบเกอรี่ร้านดอกไม้ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหมาะ นะครับจอดรถแคบๆที่จอดรถแคบๆหาที่จอดยากๆโคตรเหมาะ นะครับเป็นรถนำเข้าทั้งคันขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่ารู้ราคาเลย <laughs> นะแต่มาเมืองไทยเป็นล้าน เป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซื้อเก็บสะสมอ่ะเพราะไอ้ตัวเฉพาะรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นตัวที่พิเศษอยู่แล้วนะผมก็ไม่รู้นะฟังที่ปากเขามาพูดอีกทีนึง นะแต่รู้แต่ว่าราคาเนี่ยแม่งไม่มีตังค์จริงไม่กล้าซื้อว่ะ นะ มันเป็นออโต้เหรองง Lapin นี่คือรุ่นพิเศษใช่ไหม นะ แน่นอนว่ะ เครื่องแค่นี้มึงยังจะมา idling stop อีกอ่ะไปดูดิ สภาพนี้โคตรดี นะครับเจ้าของเก่าเขาบอกว่า เมียบ่นซื้อมาทำไมเอาไปขายเลยด่วนนะ ให้ไปขายนะครับเมียจะเอากระเป๋าไปซื้อ Birkin เอาตังค์ไปซื้อกระเป๋า Birkin แทน <laughs> ไหนดูดิไม่มีมีแต่มดตาย อ๋อไม่ตายด้วย เห็นไหมหวานช็อกโกแลตหวานจนมดขึ้นเนี่ยนะ โอ้แน่นอนว่ะ โอ้โห ล้อนี่ก็แบบกิ๊บเก๋อะ แล้วเห็นอย่างเงี้ยข้างในแม่งนั่งแบบว่า ไม่ได้อึดอัดเลยนะ นะครับแต่ถ้าใครขับถนนใหญ่เนี่ยโหดูแต้มสีอย่างหยาบ ออกถนนใหญ่ขับต่างจังหวัดบ่อยๆอย่าผมไม่แนะนำครับรุ่นนี้แม่งเขาเรียกลูกอม10 ล้อ <laughs> เนี่ยเจอ10 ล้อเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยลูกอม10 ล้อ นะครับเป็นกิมบ๊วย10 ล้อเลย แต่มันขนของได้จุนะเมื่อกี้ข้างหลังเราเปิดเปิดดูข้างหลัง สีเดิมแน่นอนนะครับ สภาพก็ตามประสาทั่วๆไป นะ โอ้ยรอยพวกเนี้ยคุณไม่ต้องห่วงเลยแม่งเอาที่เป่าลมร้อนเป่าปุ๊บเหมือนเดิม น่ารักอ่ะช็อกโกแลตอ่ะ วาเลนไทน์แล้วก็ต้องรีวิวรถที่แม่งสมกับ เทศกาลซะหน่อยโหข้างในแม่ง ใหม่จริงๆว่ะเจ้าของเก่าแม่งดูแลรักษาดีขอชื่นชมครับ นะครับเจ้าของเก่า เนี่ยอย่างเงี้ยติดฟิล์มให้ใหม่ไม่ต้องห่วง นะ แน่นอนอ่ะดูแผงประตูด้านนี้ดิ แล้วมีแค่ไม่กี่คันนะ หาโคตรยากเนี่ยเป็นลายแบบลายเหมือนช็อกโกแลตอ่ะ น่ารักว่ะแม่เอามาแม่ โหแม่ผมนี่โคตรชอบเลยอย่างเงี้ย นะครับถ้าตังเหลือเนี่ย ซื้อแน่นอนนะครับ มาซื้อของผมไปทีนะซื้อกับผมที <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็เวลามานะครับทักมาหา มาที่เต็นท์เนี่ยนะครับก็มาหา Te Premium นะครับรีวิวไปอย่าให้ผมเหนื่อยเปล่าเลยนะช่วงนี้เพิ่งโดนรถชนไปด้วยลูกบ่นทุกวัน นะครับรถชนไปเนี่ย ชนกับคู่กรณีคู่กรณีเป็นน้อยกว่าจ่ายแพงกว่ารถกูอีก แม่งอย่างเซ็งเพราะฉะนั้นมาซื้อหน่อยอยากได้คอมไปซ่อมรถ ทำใจได้แล้ว2 วันผ่านไปแล้วเริ่มกลับมามีความเขาเรียกว่าอะไร กระตือรือร้นในการอุ้ยน่ารัก แต่ไม่ต้องเคาะหรอกแม่งพลาสติก ไม่มีตรงไหนที่นิ่มอ่ะ เห็นนะ คือคนซื้อแม่งเงินต้องเหลือจริงๆบอกแล้ว เชื่อแต่เบาะทุกอย่างแม่งได้มาได้ว่ะพวกนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะ หนังไม่แท้นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เชดไม่ธรรมดาเว้ยอันนี้แบบรับโทรศัพท์บอกแล้วเครื่องเสียงเขาทำมา60,000โอ้โหกูนึกว่าปรับบูทไฟฟ้าเฮีย มา แม่งกูมีตังค์กูจะซื้อไปทำรถแดก แล้วทำเครื่องแบบวางให้แม่งแบบว่าวิ่งแดกชนะ GTR แม่งเลย เฮ้มึงเครื่องก็ต้องทะลุคอนโซลออกมานะครับ เก๋ไก๋สไลเดอร์ นะไม่กี่หมื่นเดี๋ยวค่อยไปดู แม่งอะไรเนี่ยขึ้นอะไรอายิโนโมโตะอะไรไม่รู้เรื่องไปดูห้องเครื่องก่อน น่ารักอ่ะ เออว่ะ นะครับบางคนบอกเฮ้ยโอ้โหเหมือนรถมิสเตอร์บีนเลยมึงอย่าพูดอย่างนั้นสินะ เหมือนรถมิสเตอร์บีนแม่งไม่ได้เพิ่มมูลค่านะครับให้บอกว่าเหมือนรถ City Hunter ดีกว่า นะมันค่อยดูแบบ เหมาะกับตัวรถหน่อยเสริมมูลค่ารถหน่อยเพราะมิสเตอร์บีนนี่แม่งแบบว่าภาพลักษณ์นี่จบเลย นะครับเหมือนรถไซบะเรียวนะครับ City Hunter อะไรอย่างเงี้ย เก๋อะ ติด Tein ทำไมวะไม่ได้ใส่อะไร Tein เลยนะ อย่าบอกกูนะว่าเครื่องเทอร์โบด้วยเอาไม่ใช่ใช่ปะวะ ไม่ใช่ นะครับ เฮ้ยอะไรเฮ้ย มัน low power mode เลย แค่ไม้กันสั่นกูก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือละ แบตเตอรี่มือถือก็จะหมดอีก เก๋ไก่สไลเดอร์ น่ารักอ่ะ นะ ดูดิ โอ้โห ใช้เบนซินครับผม คันนี้ใช้เบนซินครับ เติม E20 ไม่ได้นะ ผมว่านะ E20 ไม่น่าได้ นะครับ แม้แต่ตังเหลือขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ 95 ไปเถอะครับ โซฮอก็ยังดี นะครับ ไปดูฝาถังน้ำมันกัน นะครับ เต็มถังก็ผมว่าแม่งก็1,000อย่างเก่งนะ ถังน้ำมันไม่กี่ลิตรเอง นี่เห็นไหมแม่งไม่บอกกูด้วยเติมน้ำมันอะไร แต่ใช้น้ำมันเบนซินครับ น่ารักไหมครับ น่ารักมาจัดด่วนครับ เพราะสภาพข้างในแม่งดีมาก เครื่องเสียงก็ทำมาใหม่ เหมาะ เป็นของสะสมนะครับ รอยก็มีตรงนี้นิดหน่อย ซึ่งเอาออกมันไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ร่องรอย มันเป็นแค่แบบว่า รอยเลอะเฉยๆ นะครับ พวกนี้เอาลมร้อนเป่าก็หายนะครับ เก๋ไก่อะ ดูดิ โคตรน่ารักอะ นี่มีที่แขวนด้วย นะครับ เวลาซื้อเป๊ปซี่เป็นถุงๆมาแขวนไหม <laughs> เว้ยมันทำมามันรู้เว้ยว่าเราซื้อเป๊ปซี่ถุง นะครับ เก๋ว่ะ เออว่ะมันนุ่ม เอ้ย อันนี้นุ่มนะ เบาะมันนุ่มกว่า โอ้โห เป็นไง จะกินกันกี่แก้วก็ได้นะครับ มีที่วางแก้วแบบแม่งโคตรครบอะนะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วย ร้ายกาจครับ ร้ายจริงๆ แน่นอนว่ะ อันนี้ทำอะไรวะ อ๋อ เปิดไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โห นี่เฮ้ย อะไรวะ นี่เห็นไหมมีรีโมทเครื่องเสียงด้วย บอกแล้วทำเครื่องเสียงมา เต็มจริง นะครับ อุ้ย เสียงไฟ TikTok น่ารักว่ะ โอ้ จัดเลย Collection Item นะครับ ผมถือว่ารถแบบนี้เป็นของสะสมนะ แล้วก็ใช้งานในเมืองเนี่ยโคตร work โอ้ ดูสภาพเป็นไง แน่นอนนะ มาใครตังเหลือมาจัดไปด่วน เนี่ย รีวิวเนี่ยถ้าติดสติกเกอร์ใสเงี้ยผมถือว่าแม่งแบบ ใช่อ่ะมันต้องทำอย่างเงี้ยนี่คือ ตอบโจทย์อ่ะตรงประเด็นมากอ่ะ นะครับแล้วถ้าซื้อกับผมไปเนี่ยจะให้เอาออกก็ได้เดี๋ยวขัดขี้เกื้อนพวกนี้ผมจัดให้ละเอียดเลย นะครับเพราะว่าเราเก็บงานเนี่ย ผมก็ต้องมาเก็บงานเองอีกทีก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับทุกคัน นะครับเพราะผมมาตรฐานสูงเด็กบิวแม่งเบื่อ นะครับ ไปยุ่งกับมันมากก็มึงก็เก็บเองไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเฮ้ยสวยว่ะนี่อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่รู้ว่า แน่นอนว่ะ นี่ อันนี้เหน็บได้ในกล่องป๊อกกี้เหน็บขวดน้ำไม่ได้เขาถึงได้ให้ที่วางแก้วมา3จุดไหนข้างหลังมีที่วางแก้วไหม เฮ้ยนี่ไง ที่วางแก้วนะครับ เบาะพับได้พับแยกได้อีกต่างหากโอ้โห ไม่อยากจะบอกว่าปรับได้ด้วย เป็นไงมินิยังปรับไม่ได้นี่ปรับได้เว้ย แน่นอนนะ แล้วข้างหลังนี่แบบโอ้ย อ่ะส่องให้ดูแบบละเอียดเลย ดูดิสภาพภายในแบบ ซื้อเพราะชอบอ่ะเนี่ย นะครับเวลาไปเรียนมหาลัยนะ เราหออยู่ไม่ไกลนะครับซื้อนี้ไปเลย นะครับ แต่ถ้ามีโจทย์นี่ก็ตัวใครตัวมันนะครับเพราะรถอย่างเงี้ยแม่ง โจทย์จำได้จำง่ายมากนะครับใครโจทย์เยอะก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าคันเล็กอย่างเงี้ยเวลาเราหนีตีนแล้วก็ขับซอกแซกซอกแซกได้สบาย นะดูดิ หัวนี่แบบเหลือๆแล้วสภาพนี่แบบกิบมากเว้ย โอ้โห ไป เทศกาลวันวาเลนไทน์ อ๋อรีวิวรถนี้มันเข้ากันจริงๆนะครับ ไปเลื่อนเก็บกันดีกว่า เดี๋ยวกูน้ำมันหมดโชว์ซะเลยอ๋อไม่ใช่ โอ้โหแน่นอน เอ้ยรีวอลลุ่มดูดิ รีนะวะ อ๋อรีนี้แหละ แน่นอนไว้นะ ทำมาแล้วทำมาแล้วนะเครื่องเสียงนี่เต็มอ่ะ ปุ๊บ อันนี้อะไรวะเนี่ย AC Auto Off หันด้วยดิไม้กันสั่นกูหันด้วย ให้ความร่วมมือนิดนึง อันนี้ก็ตามการใช้งานนะพวกเนี้ยหัน อ่ะกูหันให้กันนะ เนี่ยตามการใช้งานพวกเนี้ย จะเป็นรอยแต่พวกนี้มันแก้ไขได้ที่ผมบอกไงเอาปืนร้อนเป่าจบ นะครับไม้80,000ดิฟให้ผมดู อย่าพึ่งเลยครับ มาดิฟโอ้ นะครับอย่านะครับคนรีวิวแม่งบ้าอายุด้วย น้ำมันก็จะหมด <laughs> โอ้โหคนดูนี่ก็ช่างยุเหลือเกินบอกดิฟให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับไหนมาดูดิครับดิฟได้ไหม นี่ไง เกือบล่อฟุตบาท เฮ้ยมันขับดีว่ะ เฮ้ยขับสนุกนะเนี่ย ไม่ได้ช้าไม่ได้เลยนะ character การขับของแม่งคือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรขับในเมืองเร่งแซงแม่งทะมัดทะแมงนะครับ เฮ้ยน้ำมันจะหมดเว้ย แน่นอนว่ะ โอ้แต่แม่งเตือนบ้านเลือดเลยรถญี่ปุ่นสมัยนี้แม่งเตือนให้คาดเข็มขัด แน่นอนไอ้ขับปล้นแบงค์ได้เว้ยมันซอกแซกได้อย่างเงี้ย นะครับ เฮ้ยดึงนะไม่ดึง โอ้โถ แล้วดูเห็นไหมดูที่ เห็นไหมที่มุมเนี่ยที่แค่เนี้ย จอดได้อะสบายอะ แน่นอนปะล่ะ นะครับถึงเวลาถอยชนโครม นี่ นะครับ ตั้งเหลือแนะนำให้ซื้อไปทำรถแดกครับ เฮ้ยมีกล้องถอยไว้แน่นอนเว้ย นะครับ จับให้มันตรงๆหน่อย อุ้ยถอยมันโคตรง่าย นะครับ ที่จอดเนี่ยถ้าคือ รถเข็นเนี่ย รถเข็นหมูปิ้งเนี่ยจอดได้เนี่ยเราก็จอดได้ครับ พอป่ะ แจ๋วอ่ะ เบรกมืออยู่ที่เท้าเบรกเท้าอยู่ที่มือ ได้ครับตังเหลือมาจัดเลย ด่วนๆสวยๆแล้วอ่ะ สภาพมันโคตรดี วิ่งมาแล้ว 80,000 ก็จริง นะครับ แต่คนมีตังค์นะไม่เข้าใจหรอกคนอื่นคนไม่มีตังค์ก็ไม่เข้าใจความคิดความรู้สึกของคนมีตังค์หรอกนะครับ เหตุผลเราจะไม่เหมือนกับคนที่แบบว่าสามัญชนนะครับ พวกไพร่ก็จะไม่รู้ <laughs> พวกไพร่เนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่า ความรู้สึกของคนมีตังค์มันเป็นยังไงนะครับผมอยากพูดอย่างนี้มากเลยเฮ้ยอันนี้หมุนได้หลุดไอ้เหี้ย โอ้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่เอารูปแฟนมาติดก็ได้นะครับ นะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเอาเนี้ยออกแล้วเอารูปแฟนใส่เข้าไปแทนนะครับมีสาวขึ้นมาก็เจอรูปเมียเห็นไหม work work อันนี้หมุนได้เอากูซอนอีกอะ <laughs> work ว่ะ เอ้ยมึงหันดิโอ้ไม้กันสั่นกูนี่ก็ นะฮะ แน่นอนว่ะ พับกระจกได้ด้วยไม่อยากจะบอก เอาให้พับดิ แน่นอนแน่นอนที่สุด ไป จัดดิครับรออะไร นะอยากขายเหมือนกันนะคันเนี้ย คันไหนถ้าผมบอกว่าอยากขายนะเชื่อได้เลยว่าแม่งเป็นรถดีใช้แล้วไม่มีปัญหา นะครับเพราะผมก็ไม่อยากมาตามงานซ่อมเหมือนกันเฮ้ยข้างในมันเก็บเสียงดีนะเว้ย เนี่ย ปิดมานี่เงียบเลย อ่ะไปแล้วครับ19 นาทีละแบตจะหมดละ ข้างหลังกว้างนะครับข้างบนโคตรสูงเนี่ย พื้นที่นี่ผมเหลือขนาดเนี้ย อ่ะกลับกล้องให้ดูหน่อยนึง เนี่ย โอ้โหสบายสบายอ่ะ เนี่ยเหลือขนาดเนี้ย โอ้โห แน่นอนอ่ะ นะครับ ไปครับซื้อไปทำรถแดกเลยมาเดี๋ยวผมขับให้ นะ โอ้โหบอกแล้วไม่รวยจริงไม่กล้าซื้อ Lapin ช็อกโกแลต นะครับ ไปแล้วครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์เอ้ย <laughs> สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ ก็คนไหนที่ยังไม่มีเนื้อคู่ก็ขอให้หาสามีหาแฟน หาผัวหาเมียกันได้นะครับ นะขอให้มีแฟนมีเนื้อคู่มาเร็วๆคนไหนที่มีแฟนอยู่แล้ว นะครับก็ขอให้มีแฟนอีกเอ้ยไม่ใช่ก็ขอให้รักกันนะครับ ขอให้สวีทหวานแหววเหมือนรถคันนี้นะครับ Lapin ดูดิน่ารักอะ โอ้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ